สวัสดีครับช่างโมทย์ครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำการแปลงสตาร์ทมือ SONIC นะครับ ตัวนี้ลูก66ชัก5ครับขั้นตอนแรกเลยนะครับ แล้วก็ ถอดเฟรมออกก่อนนะครับถอดชิ้นนี้ออกเลยครับ แล้วเราก็ถอดฝาครอบมาครับ นี่นะครับ ย้ำนะครับเราใช้มัดไฟเดิมแม่เหล็กเดิมนะครับ เราเอาแม่เหล็กเนี่ยครับตัวนี้ ออกก่อนครับ นี่ครับแม่เหล็กเดิมนะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับเราก็เอาไปกลึง สองอันนี้คืออันเดียวกันนะครับ เราก็คือเอาตรงนี้ไปกลึง กลึงเพื่ออะไรครับกลึงเพื่อให้แป้นตัวนี้ลงไม่ได้แบบนี้นะครับ ส่งมาให้เรากลึงได้นะครับ กลึงเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปครับคาสตาร์ท รูนี้ไม่ตรงเราต้องแต่งนะครับรูนี้ต้องแต่งหน่อยหนึ่งครับ การประกอบก็ เขาเรียกว่า ชุดคลัตช์วันเวย์นะครับ ตัวนี้อันนี้คืออันเดียวกันนะครับ เราก็ไปกลึงมาเพื่อให้ใส่ตัวนี้ได้นะครับรูแต่งหน่อยนะครับ ใส่ให้ตรงรูครับ แล้วก็ตามด้วยน็อตหกเหลี่ยมอีก3ตัวครับ คราวนี้ก็จะได้เป็นชุดแม่เหล็กสตาร์ทมือแล้ว โดยใช้แม่เหล็กเดิม มัดไฟเดิมนะครับ เป็นชุดแปลงครับ3ตัวนี้ขันให้แน่นเลยนะครับ ลูกค้าครับ ใส่เฟืองตัวใหญ่ครับ ชิ้นต่อไปครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ถ่ายน้ำเครื่องครับ เมื่อถ่ายน้ำเครื่องออกหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการเจาะ ก่อนที่เราเจาะนะครับ เราต้องเอาผ้าอุดกันเศษมิเนียมหล่นเข้าไปในเครื่องนะครับ นี่ครับเราอุดไว้อย่างนี้ครับ นี่ก็ไปเจาะแล้วครับคราวนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับสำคัญมากครับ คือการเจาะรูไดครับรูสตาร์ทเท้ามันจะตันๆมีมาให้อยู่แล้วนะครับเราก็เจาะเข้าไปโดยใช้ เบอร์28ก่อนนะครับ28นำไปก่อนนะครับ ต้องเล็งให้ดีครับตรงนี้ เรียบร้อยครับทะลุแล้วครับ นี่ครับรูปเป็นชิ้นเลยครับ คราวนี้เราก็ทำความสะอาดล้างแล้วครับ นะครับ สาเหตุที่ต้องเอาผ้าอุดไว้คือการขี้ดินหล่น เจาะสองตัวนี้ครับ เพื่อยึดกับตูดได ยึดตูดไดนี้ครับ ตับเกียร์เบอร์10ครับ เจาะแล้วนะครับ เราก็ตับเกียร์ เบอร์10เข้าไป เมื่อเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อพ่วงขนาดไปเลยครับ กับสายเมน ที่รถนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปเราก็จะประกอบแม่เหล็กครับ หลังจากที่เราใส่เฟืองแล้วนะครับ ประกอบแม่เหล็กครับ ครับ เมื่อใส่แม่เหล็กเรียบร้อยนะครับ เฟืองตัวนี้ต้องฟรีนะครับ ฟรีไปข้างหลังนะครับ ถ้าข้างหน้านี่ทำงานนะครับ นี่ครับคล่องมากครับ ต่อไปก็ใส่เฟืองตัวเล็กครับ เฟืองตัวเล็ก เฟืองแล้วก็ใส่อย่างนี้นะครับ ลูกค้าครับ นี่ครับ ตามด้วยสลักครับ แล้วก็มีบูทหนึ่งตัว นะครับนี่ครับการทำงานของมันคล่องมากครับเห็นไหมครับลูกค้า ต่อไปก็ใส่ไดครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ไดครับ นะครับสีเขียวก็ลงดินครับสีแดงก็คือไปตูดไดเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็ขอบเดี๋ยวจะหมุนให้ดูครับ หมุนให้ลูกค้าดูความคล่องของไดนะครับ นี่ครับลูกค้าครับ นี่ครับใช้งานได้ครับต่อไปก็ปิดครับ ประกอบเข้าเหมือนเดิม ต่อไปก็จะเป็นการเก็บสายไฟครับเส้นนี้ที่เราเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วเก็บงานสายไฟคราวนี้เดินไฟก็จบแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แบตเตอรี่ เส้นนี้นะครับ เส้นผมจะบอกให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ เนี่ยไปต่อเข้าขั้วแบตนะครับตัวนี้ก็เข้าขั้วฟิวส์เดิมมันก็คือเข้ากับเส้นเดิมมันนะครับ แล้วก็นี่ก็ลงดินแจปุ๊บไฟก็จะมานี่ครับเส้นสีเหลืองแดงก็คือลงดินไปที่ปุ่มสตาร์ทก็ทำงานแล้วครับเดี๋ยวต่อให้ดูนะครับ ต่อไปก็การใส่รีเลย์ครับแท้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาแบตเดิมออกครับต่อไปก็ใส่แบตเตอรี่ครับ สีเขียวคือดิน เสร็จปุ๊บตรงนี้นะครับเราก็ต่อเข้ากับขั้วแบตเดิม ครับ ตัดเลยครับแล้วก็ใส่กับขั้วแบตเดิม เส้นนี้ต่อคู่เข้ากันครับ ครับการเดินไฟนะครับก็คือเส้นสีดำเนี่ยเวลาเปิดกุญแจปุ๊บไฟจะเข้าเส้นนี้ครับส่วนเรื่องแดงนะครับไปปุ่มสตาร์ทลงดินเดี๋ยวเราทำงานให้ดูนะครับเปิดกุญแจปุ๊บนะครับไฟมันก็จะวิ่งมานี้ครับส่วนเรื่องแดงเราลงดินก็ทำงานแล้วครับ ขออีกรอบครับ